อื้อหือ มาครับ ต้องสูตรนี้ครับสูตร Luk Esan
กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน
โอ้ยแตก
อืม
มาครับปลาร้าหอมหอมโอ้โหหอมปลาแดกมากเลย
ยังไงเราครับ
ยังไงเรา
นี่ถ้า
อยากกินเรา
ถ้าของแซ่บต้องมาที่นี่เลยครับผมนะ ร้านเจ๊โอครับผมนะ นี่ต้องแบบ กุ้งสดๆครับ น้ำปลาร้านี่หอมหอมครับ ครับ สุดครับ
อือหือ เท่มากเลย สุดยอดครับผมเหลาสุรินทร์หอมมาก
สุดครับ
มีหอยด้วย เวลาอร่อยทำยังไง
อือหือสุดยอดครับอือหือ
นี่ สดมากเลย
สดๆครับ
ของดีครับ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบถ้าเรื่องเหลาต้องที่นี่
ยอด อันนี้เพลงใครนี่เพลงพี่บิ๊กไหมเนี่ย
หอมหอม ครับผม
โอ
ยัง้ไงเหลาครับ
ยังไงเหลาครับ
ว้าวเหลากุ้งสดครับ
ปลาแดกสุรินทร์จะนัวขนาดไหนครับผม ต้องมีแปลกๆด้วยครับผม เดี๋ยวนะครับ หอยด้วย ปูด้วย ครบแล้ววะมีอะไรอีก เดี๋ยวขอ แกะหอยก่อน <laughs> หอยสดมากยังดิ้นอยู่เลยหยอกหยอก อื้อหือ มาครับ ต้องสูตรนี้ครับสูตร Luk Esan อื้อหือ อืม อื้อหือหูจะกล้าก็เอา แซ่บมากครับนัวปลาแดกจะออกกันบ้านเขาเอิญนงๆครับผม อื้อหือ ปลาร้าหอม แซ่บมาก
อ๋อหมอครับ
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ต้องแบบนี้ อื้อหือ
โอ้โห แซ่บ
แซ่บมาก สุดยอดครับผมนัว สะใจ ราคาทำได้สะใจมาก โอ้เผ็ดมากครับผมพริกสุรินทร์บอกเลยของแท้ทั้งนั้นเลยวัตถุดิบดีครับ ที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอค่ะ
พี่โอ
นี่อยู่ที่ เอ่อร้านเหลาเจโอครับ ครับผมแล้วก็ฟังเพลงยังไงเหลาครับ <laughs> ตั้งแต่วันที่พบเจอสบตาเธอบนหลังควายโอ้จัดมันวุ่นวายชักอะไรของมันแค่เธอส่งยิ้มให้มาตาต่อตาประสานกัน
ลายเซ็นคณะขวัญใจ
ใจคนเสราะกราวอย่างฉัน นั่นก็อะอะอายทำเป็นมองดูท้องหน้าแกล้งสบตากับตัวควายส่งยิ้มให้เสาไฟยิกอะไรของมันได้แต่เก็บไปละเมอได้แต่เพ้ออยู่ทุกวันเกิดเป็นเสราะกราวอย่างฉันมันเลยอะอะอายไม่กล้ามอง
เต้นด้วยเต้นด้วย สาวสุรินทร์เนี่ยครับทางโน้นโอ้สาวบุรีรัมย์
ทุกครั้งที่เธอหันมาสบตาควายแก้เขิน
โอ้เพราะมากครับเพลงนี้
ช่างน่ารักเหลือเกินอยากบอกว่า I love you ไม่รู้จะบอกยังไงเราไม่รู้จะเอายังไงดีไอเด็กบ้านนอกคนนี้มันอยากเป็นแฟนของเธอไม่รู้จะทำยังไงดีช่วยบอกทีได้ไหมเธอถ้าอยากเป็นแฟน ของเธอต้องทำยังไงเล่า
สัวสัว แต่งเองเลยนะครับมีของแท้
ยังไง เล่า ดำบลูดำบลูครับ <laughs> แซวเบิร์ดบลูนะครับ
อะไรนี่เปาบู สายฮา ว้าว ครับ อ่าวัตถุดิบ เต็มลังครับผม มีอีกครับ หน้าร้านครับสวยมาก ไป
อือหือ
อืม
เอาเลยเนาะ
พาแซบครับอืม
มาเอา ขอใช้มือได้ไหมอ่ะถนัดมือ
ได้จ้า
อืม น้ำปลาร้านัวมาก ปลากุ้งใหญ่ห้างอืม
เต็มลังเลยครับไม่ใช่ของ
ได้กำไรไหมนี่ทุกคนดูกุ้งแม่เจ้าโคตรกุ้งเลยนะนี่ ไม่เคยเจอยำน้ำปลาร้าที่ที่ไหนแบบว่า
ใช่
น้ำปลาร้าหอมนัวมาก
หอมมาก
แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน อืม อร่อยอ่ะ อืม
ตามพ่อไหม
อือหือ อร่อยอ่ะ
อร่อยมากยังยัง
ยัง
ครับ เอามา
อืม
ผมชอบมะเขือเทศจริงๆนะขออนุญาต
พี่กินแต่มะเขือเทศดังนั้นเดี๋ยวหนูจะกินกุ้งต่อ
ไม่ไม่ไม่แต่ นี่นี่ก็เหมือนไอ้นี่ไง มะเขือเทศกับ
สาดีใจว่าไม่มีคนแย่ง
อ๋อ ต้องนี่ เดี๋ยวพี่นูว่าบูลลี่แกอีก
กินมะเขือเทศแล้วผิวดี
สั่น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 สักวันหนึ่งกินไหมเออ
อืม อื้อหือ
เห็นสัตว์แล้วนึกถึงพี่คนหนึ่งเลยอ่ะ
นี่ต้นฉบับคนจันทร์
อืมต้นฉบับ
สวัสดีครับ
อาร์ตปูม้า
ผมไม่อยากทำร้ายพี่ ให้จะไป
น้องจริงไหม ยำมาม่าครับผมโอ้โห เบิ่งกุ้งครับเบิ่งปู หอยก็มี มาคนชิมครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย รู้นะ หยิบเลย
เป็นครับเป็นไงครับ
ไม่น่าเท่าไหร่
แซ่บจ้า
แบบมาก
แซ่บ
ฮะแก้ว
เอาอีกเอาอีกเอาเส้นเอาเส้น
เขาจะเอาไปแปะนิดเดียวให้คนดูเห็นว่าเฮ้ยนั่งกินกับสาวเฮ้ยดู
เอ้ยอย่าไปอย่าไปเขากล้อง
เซ็กซี่
ออกไปออกไปไหม
<laughs>
แล้วเราก็ดูตั้งนาน
ขายดีมากครับผมสุดยอด
สาวคนนั้นคือใครวะมาเห็นตอนท้ายคลิปนิดเดียวเอง
ตำเหลาเจโอนะครับผม ประทับใจครับผมสุดยอดมากเลย นี่ครับมาเจอพี่ตึงครับผมสุดยอดครับ โอ้โห ว้าวมากครับผม ปาลิชา โอ้โห สุดยอดครับน่าจะแบบ ร้านนานาชาติครับผม โอ้โห สวยมากครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้เล่นเลยครับ
<laughs> ครับ โอ้สวยครับผม งามเลย พี่เจ้าของร้านป่ะครับนี่
ไม่ใช่ครับ
ใช่ป่ะครับ บาลิชา โอ้โห ข้างบนเป็นห้องอัดดนตรีนะครับผมรับงานอัดดนตรีเรื่อย